เอาโหลสิ
สวัสดีครับฝ่าย channel ชัยมงคลครับ อ่าขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้มี อ่าเปิดนะครับพาท่านผู้ชมมารับชมการเปิดราคานะครับ ที่หน้าคอกวันนี้มีหนุ่มน้อยนะครับ เปิดหนึ่งตัวนะครับ อ่าฝากไว้นิดนึงครับผม ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม นะครับเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ ท่านที่อยู่ในเขตอุทัยธานีนครสวรรค์นะครับ สนใจอยากจะ อ่าถ่ายคลิปเปิดราคาก็ add ไลน์เข้ามานะครับฝ่าย channel ชัยมงคลนะครับ ก็จะตามไปที่หน้าคอกของท่านนะครับ อ่าเปิดให้ฟรีนะครับผม ป้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
จ้า
อ่าป้าแนะนำตัวนิดนึงครับผม ป้าชื่ออะไรครับ
ป้า ป้าชื่อเขียดจ้า
อ่าอยู่ที่หมู่
บ้านน้องหนองไผ่หมู่เก้าจ้า อยู่บ้านหนองไผ่หมู่เก้า
อ่าตำบล
ตำบลเขาชนกันจ้ะ อำเภอลาดยาว นครสวรรค์
อำเภออะไรเนาะนี่เขาชนกันนี่
อำเภออะไรเขาชนกัน แม่วง
<laughs> อ่ะ
เน็ก
อำเภออะไรนะ
แม่วง
อำเภอแม่วงนะ
แม่วง
จังหวัดอุทัยหรือเปล่าเนี่ย
จังหวัดนครสวรรค์
เอาเหรอ <laughs> อ่าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
จังหวัดนครสวรรค์ นครสวรรค์
เออตัวนี้ใช่ไหมที่จะเปิดเนี่ย
จ้า
เออ โอ้มีชื่อไหมเนี่ย
ชื่อชื่อโชคจ้ะ
ชื่อโชคเนาะ
ชื่อโชค
อืมเป็น
ชื่อโชค
เราก็อ่าเปิดเป็นควายเนื้อนี่แหละครับ
จ้า
อ่าอายุเท่าไหร่ป้าเนี่ย
โอ้ได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว มันทับได้แล้วมันรู้มัน
<laughs> อายุ
ได้
อายุได้แล้วเนาะ
อายุได้แล้ว
ถึงสองขวบยังครับ
ได้แล้ว
อายุประมาณสองขวบเนาะ
จ้ะ
อืม ป้าจะเปิดไว้เท่าไหร่นะ
สามหมื่นแปดจ้ะ
โอ้สามหมื่นแปดนะครับ
จ้ะ
เป็นควายเนื้อนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็จับสัตว์ได้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะได้
จับจับได้แล้ว จ้ะ
อ่า ไปเช็คสัตว์จับสัตว์นะครับ ตอนนี้กำลังพอดีพอดีเลย อ่า ป้าบอกว่ากลัวจะขึ้นทับอยู่ในคอกนะครับ ก็ต้องเอาออก
อ๋อออกจ้ะ
อ่า อยู่ในคอกทับทับไปหมดยังครับ
ครับครับ
ผสมหลอดไว้ใช่ไหม
ผสมผสมหลอดแล้วจ้ะ
อ๋อ
แต่อันนึงผสมจริงมา
อ๋ออ๋ออ๋อ
ผสมเก้าเจริญไว้ แม่นึง
ตัวนี้ก็เป็นลูกเอ่อลูกพ่อฝูงเนี่ยเนาะ
จ้ะลูกพ่อผง
อายุก็สองปีนะครับสามหมื่นแปดพันนะครับท่านผู้ชมครับต่อรองได้เนาะ
จ้ะ
หางไม่ดอกนะครับหางไม่ดอกหางดี
ไม่ดอกจ้ะไม่ดอก
อ่าตัวยาวครับอืมตัวค่อนข้างจะยาว
ใหญ่อ้วน
ส่วน อ่าส่วนสูงก็ยังไม่ถึงร้อยสามสิบนะครับ
จ้ะ
ยังไม่ถึงร้อยสามสิบน่าจะอยู่ที่ร้อยยี่สิบแปด ประมาณนี้แหละ
จ้ะ
สูสียี่สิบแปดยี่สิบเก้านี่แหละครับ ท้าย ก็ดีนะครับหางไม่ดอก อ่าเช็คสัตว์ได้นะครับ หรือพ่อค้าที่ อ่าพ่อค้าควายเนื้อนะครับที่หาควายเนื้ออยู่ก็อยู่ที่ป้านี่ก็มีนะครับ มีอยู่ตัวนี้ อ่าพอที่จะ อ่าจับได้แล้วนะครับ ชื่อเจ้าโชค
ชื่อเจ้าโชค
ราคาสามหมื่นแปดนะครับ
จ้ะ
ราคาก็ต่อรองได้มั่งสำหรับท่านที่จะเอาไปจับสัตว์เนี่ยโอ้เหมาะจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมในคอกนะครับในคอกก็มีอยู่มีกี่ตัวป้าอยู่ในคอกเนี่ย
พ่อมีสองแม่
มีสองแม่เนาะ
ลูกตัวเมียจ้ะ
อืม
มาลูกมา
ไปลูกไปเดินไปทักไปเดินไปข้างหน้าเด้อ
มานี่มาลูก
เออ
มอมหน่อย
<coughs>
ไม่ได้เอาออกคอกของฝนตก
มันมันทำท่าที่จะปีน ตัวเมียใช่ไหม
ปีนนั่นสิไม่ทำท่าแล้ว
อ่าปีนเลยเนาะ
ปีนเลยละ
เออนี่แหละกระไวนี่กำลังเช็คสัตว์เนี่ย
จ้ะ
ถ้าคอกไหนที่ยังไม่มี
ไม่ไม่ทำท่าแล้ว ปล่อยไม่ได้เลยเนี่ยถึงจะปล่อยเนี่ย
ครับ คอกไหนที่ยังไม่มีอ่าตัวผู้นะครับเช็คสัตว์ก็
ปีนเลยละเออต้องจับมันไว้ก่อน
อ่ามาเอาไปได้นะครับตัวนี้
ต้องมัดนะ ไม่ได้เลยนะ
สำคัญนะการเช็คสัตว์เนี่ย ถ้าเราไม่มีตัวเช็คสัตว์แล้วจับสัตว์ไม่แม่นเนี่ย เวลาเราจะทับ ทับตัว ทับหลอดทับอะไรเนี่ยเราต้องอาศัยควายควายรุ่นนี้แหละเช็ค ถ้าตัวเมียมันขึ้นเนี่ยโอ้พวกนี้ตอมกันทั้งวันแล้วก็รู้แล้ว เออ
เอาโชคไว้เอาไอ้แสนไว้
เออ ป้าเขามีตัวหนึ่งอยู่นะครับ
ไอ้นั่นก็เหมือนกัน ไอ้นั่นปีน เออปีนแม่มันอะ
อ้วนดีอ้วนดี อ่าพ่อค้าเนื้อก็ถ้าดูอยู่ก็ อยู่ที่นี่มีตัวหนึ่งนะครับ อ่า
พอยังนะ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูในคอกนะว่ามี อ่ากี่ตัว สามหมื่นแปดครับ เจ้าโชค โอ้
แสน
ห้าตัวใช่ไหมป้าเนี่ย
จ้ะ ห้าตัวมันตัวเล็ก
ตัวนี้ <coughs> ชื่ออะไรป้าแม่เนี้ย
ตัวน้อยชื่อแม่เพิ่มตัวใหญ่แม่ซัก
อ๋อ
แม่มันชื่อแม่ซัก
เป็นเป็นเป็นแม่กับลูกใช่ไหมครับเนี่ย
จ้าแม่กับลูก
โอ้
เป็นลูกตัวเมีย
นะครับนู่นคนเลี้ยงอยู่นู่น
จ้ะ
เจ้าของอยู่นู่น <laughs>
อืม
สูงสูงเท่าไหร่ป้าส่วนสูงเท่าไหร่ แม่แม่ซับเนี่ย
แม่ซับเนี่ยนะ เกือบสิบสี่ขาดหน่อย
เกือบสิบสี่
จ้ะ ขาดหน่อย
สิบสี่หรือร้อยสี่สิบ
เออเนี่ยร้อยสี่สิบอ่ะเนี่ย
อ๋อ
ร้อยสี่สิบอ่ะเนี่ย
<laughs> อืมขาดขาดหน่อยนึงเนาะหย่อนหน่อยนึง
ขาดหน่อยนะ จ้า ขาดหน่อยอ้าวหนูอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาลูก
เป็นควายเป็นควายสาวใช่ไหม
จ้ะควายสาว
ตอน
ลูกสองเนี่ยลูกในท้อง
ลูกสองเป็นสาวเป็นสาวลูกสองอยู่เนาะ
จ้ะ
อืม
ลูกสองเนี่ยลูกหนึ่งเขา
อ๋อก็น่าจะโตต่อไปอีกเนาะ
จ้ะ
แม่นี้ชื่อแม่ซับนะครับ
จ้ะ
อืมวันนี้ยังไม่เปิดนะให้ชมนะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นเพศเมียเหมือนกันเป็นลูกเขา
จ้ะ ให้ชม เพศเมีย ลูกเขา
อ๋ออยู่ในท้องใครทับไว้อะลูกลูกลูกตัวไหนทับไว้
เขาทับมาจาก เขา
อ๋อทับมาจากท้องนู้น
จากท้องจากบ้าน
ตอนตอนซื้อมาก็ตัวนี้ติดมา
จ้ะ
โอเค
แต่พ่อใหญ่
เหรอ
จ้ะพ่อใหญ่มาก
อืม นี่เป็นเพศเมียนะครับลูกเพศเมีย
เพศเมีย
เออ
อันนั้นแม่เพศพ่อผู้เพศผู้นะ
อืม ตัวนี้ชื่อแม่อะไรนะ
แม่สวย
ตัวนี้ชื่อแม่สวยนะครับ
จ้ะ
ทับยังแม่เนี้ย
ทับแล้วจ้ะทับเก้าเจริญ
ก้าวเจริญ
จ้ะ
ทับไปกี่เดือนละ
ได้สองสามเดือนแล้วเนี่ย
อ๋อสองสามเดือนแล้วขึ้นสัตว์อีกยัง
ไม่ขึ้น
ยังไม่ขึ้นใช่ไหมอืมก็ดูไปเรื่อยนะ
ไม่ขึ้น จ้ะดูไปเรื่อยๆก่อน
อืมแล้วลูกตัวเล็กเป็นเพศผู้เพศเมียครับ
เพศผู้จ้ะ
เพศผู้
แต่ผิวมันเหลืองนะ
อ๋อ
สีมันเหลือง
ครับครับแสดงว่าพ่อเขาก็ออกออกแนวอย่างนี้แหละ
พ่อ
เหลืองจริงเนาะ
เหลืองเอาไม่เหมือนกันเห็นไหม
<laughs> เออเหลืองมากเลย
สวย ผิวเหลือง
นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าโชคนะครับสามหมื่นแปดนะครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าโชค จ้ะ
อ่า
นี่เจ้าโชค
ท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากได้ไปเช็คสัตว์ก็ป้อดีเลยอ่ะตัวเนี้ย
ดีมากเลยล่ะ
เออ ที่ข้อของป้าก็จะมีอยู่ห้าตัวนี่นะครับ
จ้ะ ห้าตัว
<coughs> อะไรนะในท้องอ่ะ
เก้าเจริญ
ก้าวเจริญนะครับ
เก้าเจริญ
สามเดือนไปแล้ว
จ้ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นแม่ซับแม่ซับนี่ก็พ่อทับจริงใช่ไหม
จ้ะนี่ทับจริง
ทับจริง
จ้ะ
กี่เดือนแล้วอยู่ในท้อง
โอ้ มานี่กี่เดือนแล้วเนี่ยสามสี่เดือนได้แล้วเนี่ย
อ๋อ
สามสี่เดือนได้ละ
คือมาอยู่นี่สามสี่เดือนแต่เขาทับก่อนหน้านั้น
จ้ะ จ้ะเขาทับทับก่อนหน้าเขาทับแล้วก็มา
หรือว่ายังไง อ๋อ
ทับแล้วก็มา
ลูกลูกนี้อายุเท่าไหร่เนี่ยมันกินนมอยู่ไหมเนี่ย
ไม่กินไม่กิน
เหรอได้ขวบแล้วมั้งนี่เนาะ
จ้ะ ได้ละ
เออแต่แต่ว่าแม่เนี่ย ก็ ลูกประมาณสักป้าว่ากี่เดือน
ท้องอะนะ
อืม
คิดว่าจะได้สี่ห้าเดือนละ
ได้
จ้ะมานี่ก็หลายเดือนแล้วนะเนี่ย
อ๋อ ครับ
มานี่ก็หลายเดือน
อืมชื่อแม่ซับนะครับชื่อแม่ซับแม่นี้ยาวเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ออกยาวๆ
ยาวยาวสูง
เออยาวแล้วก็สูงลอยนะครับ
จ้ะ
ไป เอาละครับท่านผู้ชมครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับพ่อค้าที่ อ่าอยากได้ควายเนื้อนะครับตัวผู้นะครับสามหมื่นแปดนะครับต่อรองได้ อ่าตัวใหญ่อ้วนนะครับส่วนสูงก็เกือบร้อยสามสิบแล้ว ก็ติดต่อมาที่เบอร์ของป้านะครับเบอร์โทรอะไรครับ
โทรจำไม่ได้
จำไม่ได้ใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวจะลงไว้ใต้คลิปนะครับเบอร์คุณป้านะครับ
จำไม่ได้ จ้ะ จ้ะ
เอาละสำหรับคลิปนี้ไฟชนะชัยมงคลก็ขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับป้า
จ้ะสวัสดีจ้ะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ